มา ก็วันนี้ครับมันจะมาตีบอสยอนฮีกันครับ มีหนึ่งไม้ เดี๋ยวขอ warm มือก่อน แล้วก็ในการตีบอสยอนฮีนี่ก็ไม่ยากครับ แค่เรามีจูริ แล้วก็เหล่านวัตกรรมตัว buff damage ทั้งหลาย ก็จะมีมิโฮะนะครับ มิโฮะ นี่ครับ key หลักจูริครับ stat ประมาณผมก็ได้นี่ก็ไม่ได้เก่งมากครับ เพราะว่าถ้าเก่งกว่านี้มันต้องซ้อนเป็นแหวนบอสอีก 10% ถึงจะเก่งกว่า มีออลลี่ก็ช่วยได้ดีครับ จะได้ติดคีง่ายขึ้น บวก 17% ส่วนเดซี่ก็เอามาปาผีเสื้อ buff เวท33เนาะบิสกิตก็มาเพิ่มจุดอ่อนให้มันติดง่ายขึ้น ส่วนตัวอื่นก็อัด damage เซตบอสสุดไปโดยเฉพาะลูลี่เนาะ เล่นดีสุดเหมือนจะต้อง จบภายใน 16 ถึง 20 turn กำลังดี ถ้าเกิดเกินกว่านี้ก็ ไปสวดพุทธคุณเอาว่าจะตีตายไหมแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองให้ดูก่อนตีจริง อย่างแรกก็เซตตามนี้ครับ โคอี้นะโคอี้ใส่เซตต้านนะครับ จะได้ไม่โดนยอนฮีหลับ เพราะว่าโคอี้เซตต้ามันต้านสถานะ1 turn อยู่ไหม เห็นไหม น่าจะมีเห็นไหมตรงนี้ เนี่ยมันมีเซตต้านหนึ่ง turn แล้วก็เซตไปครับ buff กายภาพเบาบางเฮ้ยเวทเบาบาง เวทเบาบางแล้วก็ยิงเลย2เม็ด มาดูกันว่ารอบนี้จะจบ20หรือ16เพราะว่าไอ้นี่ผมน่าจะจบ20ได้ชิวๆการันตีชัวร์ เอ้ย ถ้าเงื่อนไขการจบ16 turn อ่ะคือมันต้องยิงหิน แล้วไม่ตายมันต้องยิงดอกสุดท้ายอ่ะได้หิน2ตัวมันถึงจะได้16 turn เพราะว่ามันจะได้แชร์ damage เต็มข้อแล้วเต็มแข้งเมื่อกี้หินหายไปตัวหนึ่งมันเลย damage ไม่ถึง อันนี้ก็ buff บิสกิตเหมือนเดิมครับตัวหลังเนี่ยมันจะติดหลับหมดแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันมีโฮล้างอยู่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเอาตัวมีโฮกับ จูริมาไว้ข้างหน้า ตีขนาบมาแล้วหนึ่งทีแล้วก็ buff เกาะแตก buff ผีเสื้อไป ตีขนาบแปด <coughs> เกาะแตกมาละ ออกไหมออกครับเป็น101,000ครับ101,000นะปลาผีเสื้อนะ ปึ๊บอีก 33% ครับแล้วก็อันนี้ก็เตรียมขวนเล่นปกติเลย ก็พยายามวนพยายามสังเกต skill นิ้วดีๆ ให้เขาปล่อยให้ไม่ให้ยอนฮีมันยิงนิ้วก่อนแล้วเราค่อยกระโดดฟันล้าง buff ไม่งั้น ไม่ได้ทำยังไงก็ได้ให้ ออกขวน หลังอย่างเงี้ยเดซี่มันเลือดน้อยไหมแล้วก็ buff โล่ไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อันนี้ไม่ทัน ยังไงมันก็ออก skill ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ปา skill อื่นเล่นไปก็ได้เนี่ยเดซี่จะตายก็ปากระบองใส่มันไป โบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วมันก็จะยิงหลับมา แล้วก็เตรียมขวนล้าง buff เลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะกายภาพเบาบางแล้วก็เกาะแตกแล้วก็วนผีเสื้อเหมือนเดิม เมื่อกี้จะมีอันนี้ ได้อยู่ ปะเกาะแตกแล้วก็ buff บิสกิตแล้วก็ buff ผีเสื้อ ก็จะตายไม่ตายขึ้นอยู่กับว่าจูลี่มันจะออกบ่อยไม่ออกบ่อย อย่างไงเนี้ยจูลี่กูยืนนิ่งเลย ปกตินี่มันต้อง4 ล้านแล้วนะถ้า turn ประมาณเนี่ย60 turn ต้อง4 ล้านกว่าละ เพราะเลือดมันตีตายมันต้อง6 ล้านเนาะ เพราะงั้นเนี่ย damage มันจะแหว่งเยอะมากเพราะว่าไปหวังพึ่ง ต้องหวังพึ่งครับต้องหวังพึ่งไม่งั้นมันตีไม่ตาย ถ้าไม่ใช่ดีต่างมันไม่มีทางตีตายอยู่แล้ว เห็นไหม4.5 ล้าน ไม่ออก skill เลยอ่ะออกอยู่ ฟันฟันฟันป้าง5 ล้าน 3ก็ถ้าเกิดจูลี่ออกบ่อยกว่านี้ก็จะตายเลยเพราะว่ามัน3เป้าเหมือน turn หายไปประมาณ turn หนึ่งด้วย อ่ะ damage มันจะสวิงประมาณอยู่ที่4 ล้าน 4.5 ล้านถึง6 ล้านเนาะ กลางกลางก็คือ5 ล้าน โอเคมาเดี๋ยวตีจริงเลยดีกว่า เพราะทีนี้กิวผมเนี่ยจะให้คนที่มีจูลี่เนี่ยตีก่อนเพราะว่า damage มันจะ ทำ damage ได้ดีเขาทำ damage พอคนที่มีจูลี่ ตีก่อนเนี่ยจูลี่ C2 เนาะ มันจะใช้จำนวนคนในการจบยอนฮีน้อย แล้วจะได้เอาคนอื่นเนี่ยไปกระจายตีตัวอื่นจะได้ตายไวขึ้น โอเค นี่ตี สองรอบที่แล้วผมตีได้แบบลื่นนะสองรอบแล้วลื่นจัด รอบละ4.4 ล้านนี่ลื่นจัด ถ้าเกิดรอบไหนลื่นๆนะฮะ wave แรกไม่ตายตาม16 turn หรือ20 turn เนี่ยลื่นเลย บ้านเรียกลื่นนะโอเค หวังว่าจะไม่ลื่น ถ้าลื่นก็คือแตกถ้าไม่ลื่นก็คือไปลุ้นว่าจะได้6 ล้านไหม แล้วคำนวณแล้วถ้าเกิด4 วันตีทีหนึ่งอ่ะ4 วันประมาณ6 คนถึง7 คนน่าจะตีตายหมด โอเค ก็เล่นไปปกติ
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
ก็ยิง2 เม็ด ถ้ายิงหินตายก่อนตัวหนึ่งก็คือโอกาสจบ16 turn ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่ามันตัวแชร์ damage มันจะหายไป นั่นก็คือเป็นโรคแม่งชอบไปยิงตัวหลังกันเห็นปะ ปึ๊บแต่ทีนี้คือตัวหลังแม่งก็ตายก่อนแม่งก็โดนลูยี่ยิงบ้าง เอ้ย อันนี้ การันตีเห็นไหมพอมีตัวแชร์ damage ปุ๊บมันการันตี16 turn เลย พอเมื่อกี้มันไม่มีตัวแชร์ damage ครับ มันเลยยิงไม่ตายเห็นไหมลองสังเกตดูกับที่ผมซ้อมเล่นรอบแรกนะ อันนี้คือรอบตีจริงนะ อันนี้เกมกูค้างครับ เน็ตค้างครับ โอ้ลื่นแล้วครับ เน็ตค้างครับ โอ้ กูกดจอง skill เลย โอเคมาแล้ว ได้ไหม โอ้โห อึ๊บ โอเค เกือบแล้ว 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 โอเค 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 ยังได้อยู่ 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 อย่าค้างบ่อยน้อง อย่าค้างบ่อย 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 เปิดโล่ เรียงเซตไป
ลำแสงอันเจิดจ้าแทงทะลุทุกสรรพสิ่ง
จริงๆเดซี่ไปใส่เซตอึดหน่อยก็ได้ครับ วันนี้ผมไม่ได้แก้เซตเดซี่เลย จริงๆก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตายนะ เพราะมันไม่ตายอยู่แล้ว โอเค3 ล้านนะ ก่อน50 turn ต้องเข้า4 ล้านนะ ถ้าทำได้คือดีเลย แล้วก็ set skill ล่วงหน้าไว้กันเน็ตบิน ตอนนี้จะ4 ล้านแล้วนะ อ่ะจุลีออก โอเคครับ4 ล้าน 2มาดีอยู่ครับ มาดีอยู่4 ล้าน 2มาดี รอบนี้เราจบไว16 turn นะ เผื่อจะเป็น ตัวอย่างให้น้องๆเซิร์ฟ global ด้วยครับ เพราะว่าดีนี้ก็ไม่ได้เติมเยอะเนาะ ก็ ขยันทำดาว จริงๆดาวมิโฮก็ควร6อยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นตัวล็อกเลยว่าควร6อะ โอเค ผมลืมปลาผีเสื้อก่อนนะ โม้แต่โม้ไปหน่อย โอเค ปลาผีเสื้อครับ โอ้โห นี้ออกรัวจัด มีลุ้นนะ มีลุ้นนะ 5 ล้านกว่าละ มีลุ้นนะ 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 อันนี้มาทรงดีนะครับ จุลีตีปุ๊บตีออก ตีออก ตีออกนะ โอ้ตีออก ตีออกนะ เอ้ย ลุ้นนะ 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 100,000ไหม ออกไหม ออกอยู่ 120,000ครับ มีโฮฟัน 100,000ป้า ได้ไหม ตีออกไหม ออกไหม ออกไหม ไม่ออกครับ 5 ล้าน 8เกือบนะ เกือบนะ อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิด จุลีมันยืนสวยอะเนาะ มันจะไม่ออกเลย แต่นี้จุลีก็ถือว่าทำงานเนาะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย ไล่ตอนท้ายๆนะครับ ตีปุ๊บออก ตีปุ๊บออกนะ 35% นะ มันเฉลี่ยแล้ว3หน 3ทีออกครั้งนะครับ ก็ damage ไม่แย่ครับ 6 ล้านนี่ตอนซ้อมก็ได้บ่อยนะครับ แต่ว่าพอตอนตีจริงมันไม่ค่อยได้เนาะ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ อ่ะ stat ลูรี่จริงๆก็สามารถทำได้ดีกว่านี้ก็คือ ถ้าเล่นทีมออรี่เนี่ยไปลด critical ได้ เพราะว่ามีแหวนอีก 10% หรือว่าถอด off แหวน 10% ไปใส่ยิง 3 เป้าแรงขึ้นก็ได้ หรือไม่ก็ไปลด จุดอ่อนก็ได้ครับ แล้วก็ไปเพิ่มคีเพราะว่าลูรี่ของผมคือไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยช่วงนี้ฟาร์มแต่บี้นะของยังไม่ได้ทำก็ต้องไปทำของถ้าเกิดทำของดีกว่านี้ก็คือลดจุดอ่อนเหลือ 20 แล้วก็ ลด cri dam ไป8 70 80 ก็ได้ครับ แล้วก็ไปเพิ่ม cri damage เป็น200 3 240 หรือต่ำกว่าครับ แล้วก็ Attack 4,000 ก็ถือว่าสวยเลย แต่ดีนี้ของผมก็คือยังไม่ได้ทำ คนอื่นเขายิง 200,000 ผมยิง 180,000 นะ ส่วนวาเลซ่ากับยอนฮีก็ใส่เซตกระหลงปงก็ได้ครับ cri 100 cri 100 cri dam แมวก็ใส่เซตต้านครับได้ต้าน1 turn ไม่มีอะไรมาก ส่วนเดซี่ก็กระโหลกปงครับไปทำเซตให้มันยืนได้นานๆ แต่ว่ายืนหลัง damage มันจะเยอะเนาะต้องทำ damage น้อยกว่าจูรีนะครับ ไม่งั้น บิสกิตมันเคาะ buff ไม่ติดนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่สามารถทำจูรีได้ Attack หรือว่า stat ดีกว่านี้ก็น่าจะแรงขึ้น ถ้าเกิดทำเป็น cri damage 220 ก็คือดี ไปลด cri rate ก็ได้ครับ แล้วก็ทำจุดอ่อนมาสัก 20 เพื่อให้มันการันตี ติดจุดอ่อนแบบเยอะๆนะครับผม damage ก็ 3,500 ก็สวยเลย แต่ของผมมันยังมีพวกช่องกระหลงโป้งอยู่ครับ อย่างต้านเตือนอะไรเงี้ยบล็อกเบิร์กอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรียง speed ด้วยครับ เรียง speed ด้วยก็คือจะมี เปิดก่อนเนี่ย เหมือนจะเป็นออลี่เปิดก่อนนะครับ ออลี่1ครับ บิสกิตนี่ ช่างหัวมันครับ ออลี่1เดซี่2นะ แล้วก็ มีโฮ3จูริ4ในจูริ2หรือ3ก็ได้เนี่ยตำแหน่งเนี้ยมันสลับกันได้ครับไม่3ก็2ไม่3ก็4นะครับนะ1 2 3 4 1 2 3 4ก็ได้ นะครับเวลามันตีเนี่ย buff มันจะได้หมดช้าๆเนาะเวลาคนออกครับออกตีมันจะได้ขนาดโอกาสขนาดเยอะ อันนี้ก็ถือว่าพุทธธรรมมีพุทธคุณอยู่นะ5,800,000ถ้า จูริครับมันต้องไปเก็บเกี่ยวตอนช่วงที่มันมี3เป้า เวลามันมี3เป้ามันจะมีโอกาสได้แต้มเยอะกว่า ถ้าเหลือเป้าน้อยโอกาสดันคะแนนค่อนข้างน้อยครับอย่างเวฟอย่าง ของทีมหนึ่งนะครับที่ต้องยิงหิน3เป้าครับก่อน10ก่อนใน turn ที่16ครับต้องยิงหิน3เป้าถ้ายิงหิน3เป้าได้ก็จะการันตี1ล้านเลยตอน16 turn ถ้าเกิดหินหายไปเม็ดนึงก็คือมันคะแนนมันไม่ถึงครับอย่างที่ผมเล่นให้ดูตอนซ้อมรอบแรกโอ้ ประมาณนี้ นะครับลองจัดตามดูกันได้ส่วน ผ้าอนามัยก็ต้องทำนะครับใครยังไม่มีผ้าอนามัยก็ควรไปหานะครับ ทำ stat พลังโจมตีออด้วยนะครับผมทั้ง2ตัวเลย ใช้ยาวโอเคขอบคุณมากครับ